<laughs> ตื่นแม่นอีหยังแล้วนะ ป๊าด สิไปฮับลูกสาวลูกชาย เอาลูกหล้ามาฝากแม่ แม่ใหญ่มัน <laughs> พวกนี้ อ้าย อันนี้ใหญ่นะ
ตัวนี้ตุ้ย ตัวนี้โต
เออ ตัวน้อยๆ เนี่ยมันกินน้อย มันขี้แตก บอกลิซ่าเอายัดเข้าอันนมแม่มันก่อนหมู่เลยหั่น
ใกล้สิมืนตาเลยดิ
โอ้ย อย่าฟ้าว แข็งแฮง แข็งแฮงก่อน ตัวนี้น้อยกว่าหมู่ ปานอันเร่
เออ ไอ้นี่ตุ้ย
โอ้ ว้าย บืนสนมเก่ง เป็นแข็งแฮงน่ะ เออ ตัวแม่สอง ผู้หก <laughs> เออ ผู้สอง แม่หกนะ <laughs> ใหญ่ ใหญ่ 4-5 มื้อพุ้นละมืนตานะ โอ้ย ตื่นยุบก็เดี๋ยวว่าหอบหยังมา เพิ่นสิไปฮับลูกสาวลูกชายอยู่โฮงเฮียน เอาลูกหล้ามาฝากแม่ แม่ก็นั่งเฝ้าลูกหล้า แล้วก็ได้ฮับลูกกกอเล็ก <laughs> อ้าย ก็เดี๋ยวว่าเป็นอีหยังตื่นยุบบัดนี้ โอ้ my god โอ้ หมูอันขาหมูอเมริกาเด้อค่ะเด้อนี่ อีก 3 ชั่วโมงได้ที่ แจ่วคักๆ ข้าวเจ้าฮ้อนๆ ถืกใจแอนนะ <laughs> น้ำลายไหลมาถ่าละพี่น้อง เออ น้ำลายไหลมาถ่าละ โอ้ อ้ายมักกินตีนเด้ <laughs> เออ มักกินตีนหมู ไป ฮับลูกฮับเต้าดีๆ นะจ๊ะ ที่รักจ๋า
เฝ้าลูกเต้า
เออ เฝ้าลูกข่อยนี่แหละ แต่มันหลายลูกเต้าดาวดากไง <laughs> จะมันหลายลูกเต้าดาวดากนี่ มันหลายลูกเต้าดาวดากนี่ มันนอนอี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  แพงหลายเด้ ตัวนี้น้อยกว่าหมู่แต่อีโตนเด้ กินนมแม่บ่ถืกบ่จัก ขี้แตกขี้แตน โอ้ย อลิซ่าเอื้อยเพิ่นได้เอาอันข้าวหม่นใส่นมแม่ก่อนเฝ้า ย้านตัวอื่นบืนใส่แล้วเพิ่นสิบ่ไหว นมแม่ยักเต้าล่ะมันหกเบาะ ลูกแปดนู่น มียักเต้านมแม่มาก็ได้ <laughs> บ่ได้สำรวจ บ่ได้นับ <laughs> โอ้ ตาย ตัวนี้จะมันใหญ่ จะมันใหญ่พี่น้อง จะมันใหญ่ อี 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 Oh my god หมุนกัน อิด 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 แพงเด้อ ตื่นก็ได้ว่าหอบอีหยังมา เพราะว่าเอาแม่เพิ่นเข้าคอกอันนั้นเด้ พ่อเพิ่นเอารถออกบ้าน หมุนกัน